จะพามาชม Honda Jazz GK ครับ น้องคนสุดท้อง Honda เลิกผลิตเรียบร้อยแล้วฮะเป็น Jazz รุ่นสุดท้ายครับ คันนี้นี่เป็นปี สิบหก นะฮะ มาพร้อมกับล้อแม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ขอบ สิบห้า นิ้ว แม็กใหม่ ยางใหม่ ขายไม่แพงคันนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นฮะ ผ่อนสบายๆ สูงสุด แปดสิบสี่ งวด สภาพภายนอกสวยๆ เป็นรถเดิมๆฮะ รถบ้านมือเดียว เรามาดูห้องเครื่องกันบ้างครับ แอล สิบห้า เอ เจ็ด เครื่องทนทน เครื่องเดินนิ่งๆ เงียบๆ ซอกสวยๆ ตัวถังดีๆครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะฮะ อะไหล่หาง่าย อะไหล่เยอะ อะไหล่ถูก ยกให้เขาเลย เบาะหนังสีดำนะฮะ เดินด้ายสีแดงภายในสะอาด แดชบอร์ดสวยๆ พร้อมเครื่องเล่นนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ ชุดแต่งนี่ของเล่นเยอะมากๆ คันนี้นี่ ไม่ว่าจะ Mugen เจ เอส หรือว่าจะเป็นโมดูโล ไว้คอยกระชากกระเป๋าลูกค้าได้ตลอดเวลาครับ ตัวสุดท้ายน่าเก็บสะสมนะฮะ ไม่ซื้อแล้วจะเสียดาย